สวัสดีครับ วันนี้ Used Car Thailand มาขอนำเสนอนะครับ เป็นการแนะนำแล้วกันครับ เพราะว่าคู่เนี้ยผมยังไม่อยากจะขายนะครับ อันนี้ได้มาเนี่ยก็สภาพค่อนข้างสวยแล้วก็ค่อนข้างหายากครับ ก็มาเป็นแนะนำแล้วก็เอามาให้แบ่งปันให้ชมกันนะครับ ว่าเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้มันก็มีนะครับ อันนี้เป็น Recaro LX รุ่นสุดท้ายที่ว่า Recaro ทำ restore ทำแบบว่าย้อนยุคนะครับ ตอนนี้กำลังฮิตเรื่องแนวย้อนยุคนะครับ ก็ตัวเนี้ยทำผ้าย้อนยุคกลับไปในยุคแรกๆของเขาคือยุค 80 นะครับเขาก็มีผ้าตัวนี้ออกมา 80 90 นะครับผมเคยได้มาแต่มันก็ค่อนข้างเก่าค่อนข้างซีดนะครับ แล้วตัวเนี้ยเขาก็ทำแบบ ย้อนยุคมา แต่ในเบาะเป็นเวอร์ชั่นสุดท้ายของหมอนตันก่อนที่จะปิดลายไปนะครับ ก็สังเกตผ้าเขาจะเป็นผ้าลาย Recaro สีส้มไล่โทนสีขึ้นไปนะครับ ผ้าข้างก็จะเป็นผ้าข้างสีดำธรรมดาปกติของเขานะครับ แล้วก็ทำในหมอนตันที่เป็นคลาสสิกวินเทจของเขาที่ว่าอายุของหมอนตันเนี่ยค่อนข้างยาวนานนะครับ ประมาณ 30-40 ปีได้ครับ แล้วตัวนี้เป็นรุ่นสุดท้ายรุ่นสุดท้ายเนี่ยดูยังไงนะครับ รุ่นสุดท้ายเนี่ยครับจะมีรูพลาสติกด้านข้างนี้นะครับ สามารถแกะออกมาได้นะครับ แล้วก็ใส่ที่วางแขนได้นะครับ ก็จะสามารถใส่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เพราะว่าเบาะรุ่นเนี่ย ไม่มีซ้ายไม่มีขวา เพราะมันเป็นเบาะหนึ่งตัว สามารถใส่ได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ลูกบิดมันจะมีทั้งสองข้างเลยนะครับ มันจะ balance เท่ากันหมดนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นค่อนข้างที่ว่าพิเศษนิดนึงแล้วก็ผลิตมาน้อยมาก ตัวนี้ผมก็ตามหามานานมากครับ ไม่ได้จับมา น่าจะเป็น 10 ปีเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็เลยขอเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไม่ได้เปิดขายนะครับ เดี๋ยวถ้าเปิดขายเนี่ยฝากไปติดตามหน้าเพจนะครับเดี๋ยวผมจะทำลายเซ็นเอาไว้ให้หน้าเพจนะครับ แปะเอาไว้ให้ดูนะครับ ก็ค่อนข้างสวยสมบูรณ์เกือบ100%เลยนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ เป็น original ของเขานะครับ ดั้งเดิมเลย